ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้เจ้ายักษ์ไซคอบจะฆ่าแฟนผมทุกคนช่วยกดไลค์ด้วยกันนะครับแย่แล้ว
เซนครับ Official
เฮ้ยเฮ้ยแกเอาแฟนฉันคืนมาด้วย
ฮ่า ฮ่าฮ่าอยากได้คืนก็มาเอาไปเองสินี่ฉันเอานี่ไปกิน
เฮ้ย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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่ามายิงสุ่มสี่สุ่มห้านะเว้ยเดี๋ยวบ้านฉันก็พังหรอก
ได้ก็ฉันจะให้บ้านนายพังยังไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแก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 ฉันฉันจะไปไว้ชีวิตแกแน่ไอ้ไอ้เจ้าปีศาจ
นาย ฮ่าฮ่ามาซีมาซีมาซีมาฆ่าฉันซี
โอ้ยมันกวนตีนด้วยเฮ้ย
ฮ่าฮ่า
ได้เดี๋ยวฉันจะไปแน่ไม่ต้องห่วงหรอกจะไปยังไงวะเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาให้ได้แล้วกันเพราะฉันก็ไม่รู้ว่าขึ้นยังไง
เออเฮ้ยโอเคเราต้องช่วยแฟนสาวเราได้เลยแต่ว่าเราจะไปยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ยอย่างแรกเลยเราต้องคอยโอเคตอนนี้มันรู้สึกว่ามันน่าจะยิงปืนเล่นอยู่มันยังไม่รู้ตัวว่าเราจะไปหามันจริงๆมันคงคิดว่าเราโกหกแน่แต่ดูก่อนดูภาษามันก่อนโอ้ยภาษาเรากับภาษามันก็พอกันเลยนี่ว่า
เอาเดี๋ยวไปกิน
เฮ้ยอย่าอย่ายิงมันนะเว้ยโอ้ย มันปาเร็วมาระเบิดแน่เลยปาไม่ถึงอะไรเบื่อรู้สึกว่าข้างล่างตรงนั้นเหมือนจะเป็นทางที่แบบน่าจะไปได้แน่เลยอ่ะแสดงว่าเราต้องขุดดินแล้วต่อไปทางนั้นเพื่อที่เราจะช่วยแฟนสาวเราได้เลยโอเคตรงนั้นจะเป็นทางที่มันคอยออกมาแบบชมวิวแน่เลยอ่ะโอเคเราน่าจะไปได้อยู่โอเคนั้นไม่พูดมากทางเพลงไปเลยดีกว่าเอาที่ขุดมาโอเคเราขอขุดดินก่อนแล้วกันนะเพื่อที่เราจะต่อไปถ้าเราต่อไปทางตรงๆเนี่ยเราโดนมันยิงร่วงแน่นอนเมื่อกี้ขนาดเมื่อกี้มันจะมี อาร์ พี จี เฮ้ยกล่องอะไรวะเนี่ยอ๋อพวกรู้ไม่เคยมีกล่องเอ้าโอ้มีระเบิดสวยงามขุดไป เราต้องการดินเยอะเลยเพื่อที่เราจะไปฆ่ามันมันปาอะไรไหมมันมันยิงมาอีกแล้วไปกล่องอีกแล้วกล่องอีกแล้วเฮ้ยในนี้มีเป็นลูกโม่เป็นลูกโม่ปืนเล็กสวยงามสวยงามเฮ้ยมันยิงมาโอ้ยมันยิงมารัวๆเลยว่ะโอเคเราต้องขุดดินอ้อมไปเราต้องขุดดินลงไปข้างล่างเพื่ออ้อมไปไปไปหามันเราต้องช่วยแฟนสาวของเราได้เลยทุกคนโอเคขุดไปก่อนชึบชึบชึบโอเคขุดไปขุดไปชึบชึบขุดไปเรื่อยๆโอเคโอเคน่าจะสะดวกทางนี้โอเคโอ้นี่มันน่าน่าจะเป็นหน้าชั้นสุดหน้าหน้าสุดหล่อของตัวเองแน่นอนโอเคลงไปชึบโอเควางเรียบร้อยอุ้ยนี่มันหน้าเราเด็โหหล่อจริงเลยโอเคเราจะลงไปเรื่อยๆเราจะลงไปเรื่อยๆประมาณตรงนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ชึบน่าจะพอยังต้องต้องคอยสังเกตด้วยโอเคมันน่าจะมองไม่เห็นเราอย่ามองเห็นนะเว้ยโอเคต่อทางไปก่อนขอให้มันภาวนาให้มันไม่เห็นเราก็พอชึบชึบชึบโหตกไปนี่มีตายแน่นอนนะทุกคนต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยขอให้มันไม่เห็นเราก็พอแค่นี้ก็โอเคแล้วจะถึงยังวะเนี่ยโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วทีเดียวทีเดียวเฮ้ย เฮ้ยมันยิงมามันเห็นโอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วแสดงว่าเราต้องรอถึงมืดแน่ถึงจะไปได้รอมาหลับก่อน
เอ๊ะไอ้นั่นมันไปไหนแล้วนะแหมแน่สงสัยแบบหนีไปละฉันไปนอนดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่า
มืดสักทีในที่สุดโอเคโอเคเหมือนมันจะไม่อยู่แล้วนะเหมือนมันจะนอนเหมือนมันจะหลับโอเครีบต่อไปดีกว่าก่อนที่มันจะรู้ตัวต่อให้เสร็จต่อให้เสร็จเฮ้ยต้องช่วยแฟนสาวของเราได้เลยทุกคนโอเคต่อไปครับชึบต่อไปโอเคสวยงามตอนนี้เหมือนเราจะลงไปข้างล่างได้แล้วเอ้ยใช่ไหมใช่ไหมโอเคชึบโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยถึงเรียบร้อยเอ้ยกล่องอะไรวะเนี่ยเฮ้ยชุดมีชุดไดโนเสาร์ด้วยไอ้ชุดมังกรไดโนเสาร์วะเนี่ยโอ้ยโคตรเท่เลยตอนนี้เรามีดาบเป็นเหมือนจะเป็นดาบไฟกับเอ่อปืนน่าโอเคน่าจะไหวเปิดแล้วกันชึบเฮ้ยโอ้ตัวอะไรวะเนี่ยไปนึงเฮ้ย ยักษ์กินคนเจอยักษ์กินคนโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยตัวมีทางขึ้นมีทางขึ้นโอเคโอเคขึ้นก่อนขึ้นก่อนตัวมียักษ์กินคนด้วยเอ้ยแต่ว่าดาบเราติดไฟนี่หว่าทุกคนโคตรโกง ฟันนี่ เฮ้ยแต่ว่าเราต้องไต่เราต้องผ่านด่านพวกนี้ไปเรื่อยเพื่อขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเนี่ยโอ้ยพวกนี้มันไอ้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 เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้าปีศาจนั้นมันมันเลี้ยงตัวอะไรไว้เนี่ยเต็มไปหมดเลยโอ้ยต้องรีบฆ่าวันก่อนก่อนที่มันก่อนที่ต้องรีบฆ่าวันก่อนที่มันจะตื่นก่อนที่ปีศาจมันจะตื่นต้องรีบฆ่าหมดมาดิมาดิมาดิ มาดิเออตายหมดตายหมดไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ตายหมดไอ้ยักษ์เออเออโอ้ยตายหมดสักทีสวยโอเคไปต่อเออตัวนี้เหมือนจะเป็นประตูเดี๋ยวเออเอ้ยเอ้านี่ไงปุ่มอ๋อไอ้ปุ่มเมื่อกี้รู้สึกว่ายักษ์มากินปุ่มเข้าไปแน่เลยโอเคไม่เป็นไรถือว่าดีหรือว่ายักษ์ตัวเมื่อกี้มันน่าจะมีปุ่มสักตัวหนึ่งในตัวเมื่อกี้โอเคได้เรียบร้อยแล้วเปิดโอเคไปต่อครับทุกคนชึบมาตรงนี้ต่อชึบโอ้โห อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนเห็นชื่อชื่อตัวปีศาจไว้มันน่าจะหลับอยู่ข้างบนโอ้โหขึ้นไปไงวะเนี่ยโอ้โหโคตรยากเลยดูดิมีเป็นโอ้โหกับดักมีแบบหูปลากลัวให้โดดขึ้นไปหรอนี่แกสร้างบ้านอะไรของแกวะเนี่ยปีนโคตรยากเพื่อช่วยแฟนสาวของเราทุกคนชึบโดดไปครับชึบโอ้ยด่านนี้น่ากลัวมากโดดไปที่แบบไม่น่ารอดชึบโอเคชึบโอเคโดดไปอุ้ยโอเคยังอยู่ถ้าโดดขึ้นตรงนี้น่าจะไม่ได้โอเคต่อไปชึบเปิดประตูแล้วก็ปิดชึบแล้วก็โดดสวยงามโอ้ต่อไปโอ้โหด่านนี้โคตรยากโดดไปทางนั้นใช่ไหมเนี่ยโอ้ยากจริงโอเคหนึ่งสองสามโอเคสวยงามผ่านเฮ้ยต่อไปต้องโดดไปทางนี้แล้วก็โดดไปทางนั้นแน่นอนโอ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยตกไปจะเป็นไงวะเนี่ยไม่อยากจะรู้เลยไอ้โอ้ยมันกำลังจะพูดเลยโอ้โหโคตรยากยากจริงชึบชึบโอเคโดดไปชึบโดดไปครับชึบโดดไปโดดเรื่อยโดดแล้วโดดอีกโดดแล้วโดดอีกโอเคยังอยู่ยังรอดอยู่ชึบโดดขึ้นบันไดโอเคตรงนี้อีกรอบนึงชึบโอเคสวยงามฮึบไอ้โอ้ยตรงนี้มันยากจริงเว้ยทุกคนเฮ้ยไม่เอาไม่เอาต้องรีบขึ้นไปก่อนที่มันจะตื่นแล้วเฮ้ยไอ้ตอนนี้มันชอบตื่นมาตอนดึกๆแล้วมันหิวไงกินมาม่ากินกะเพราไงต้องรีบโดดไปก่อนที่มันจะตื่นชึบไปเรียบร้อยแล้วก็ฮึบสวยงามฮึบสวยงามหนึ่งผ่านแล้ว ฮึบโอ้ยยากจริงโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนยากยากโอ้ยโดดไปโดดไปโอ้ยรู้แล้วว่าทำไมมันโดดยากอ๋อเรามีของหนักนี่หว่าต้องทิ้งของก่อนที่ไม่จำเป็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอุ้ยทำไมไม่เอาบล็อกดินต่ออย่างนี้วะเนี่ยมันโกงได้เนี่ยความจริงเราต่อไปทางนู้นก็ได้ก็ได้เนี่ยโอ้ยไม่ทันละโอ้ยฉลาดน้อยเกินโอ้ยแต่เพิ่งมาฉลาดเมื่อกี้อีกโอเคโดดไปสวยอยู่แล้วก็ตรงนี้โดดอ่าติดประตูแล้วก็โอเคสวยงามเปิดตรงนี้โอเครู้สึกว่ามันน่าจะนอนอยู่ข้างบนอ่ะชึบโอเคสวยงามเออตรงนี้เออไม่ต้องขึ้นใช่ไหมโอเคแล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะเป็นแถบโดดไปอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอเคเฮ้ยมันนอนอยู่ข้างบนแน่เลยพวกนั้นอ่ะไอ้ไอ้นั่นดิผู้ผิดไอ้สัตว์ประหลาดไอ้ปีศาจ ชึบโอเคผ่านโอ้ย ต่อไปโดดไงต่อไปเนี่ยเออต้องโดดไปทางนี้สินะโอ้โหยากจังวะฮึบโอ้ย อุ้ยอุ้ยโอเครีบขึ้นก่อนรีบขึ้นก่อนเฮ้ยเราจะมัวเสียเวลาที่นี่ไม่ได้แล้วโดดรอบที่สี่รอบที่แปดเราก็จะโดดไปช่วยแฟนเราได้ทุกคนชึบโอ้ยตัวสัตว์ประหลาดนั้นมันจะนอนอยู่มันจะนอนอยู่ชึบโอเคขอให้มันหลับก่อนนะอย่าเพิ่งตื่นโอเคเฮ้ยอะไรวะน่ะไม่รู้แต่ขุดตรงนี้ก่อนรู้สึกว่ามันน่าจะติดหัวเราแน่เลยขุดทิ้งแล้วกันโอเคทิ้งไปของหนักแล้วก็โดดไปทางนั้นชึบสวยงามโดดไปทางนี้สวยงามเปิดประตู โอเคสวยงามอุ้ยตกไปได้เลยนะอุ้ยไก่ปีศาจทุกคนมันคือไก่ปีศาจมาดิคิดว่าเก่งเหรอไอ้ไก่มาดิมาดิไก่อือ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 โอเคโอเคโอเค
อ่าเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราห้ามยิงนี่หว่าหรือไปเราต้องฟันพวกมันแบบนิ่งๆตายซะไอ้ปีศาจไอ้ไก่ไอ้ไก่ปีศาจมาดิมาดิมาดิเข้าไปดิต้องรีบขึ้นไปข้างบนที่เราไปหาแฟนสาวเราทุกคนตายดิไก่ปีศาจไก่ตอนนี้ไก่ปีศาจมันติดในมุมเข้ามาดิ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 ฮุกฮุกเออเออมาดิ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 โอ้ตายสักทีตายเถอะขอร้องแหละขอตายเถอะเดี๋ยวก่อนเราถึกเดี๋ยวก่อนเราถึกนี่นี่ตายเรียบร้อยหนึ่งตัวเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอย่าบอกมันกินปุ่มเข้าไปวะเนี่ยโอเคสวยงามกินปุ่มเข้าไปถือว่าดีโอเคโหตกไปนี่ตายหาแน่นอนทุกคนถึงประตู ประตูเรียบร้อยชึบโอ้ยโอเคเหมือนเราจะใกล้ใกล้ฐานที่มันอยู่เรียบร้อยแล้วเออนี่อะไรวะเนี่ยแล้วเราจะเปิดประตูไงอ่ะจะบอกต้องหาปุ่มแน่เลยโอ้โหทุกคนช่วยหาด้วยนะฮะโอเคหาปุ่มก่อน ฮึบฮึบอันนี้เปิดไม่ได้กล่องติดหัวโอเคไม่มีไม่มีไม่มีอะไม่มีละอันนี้ก็ไม่มีไม่มีไม่มีเสียบประตูในเธอไหนวะเนี่ยไม่มีเปิดไม่ได้โอเคไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอแล้วอยู่ขวาล่างโอเคเกือบมองไม่เห็นเปิดประตูไว้อะไรวะเนี่ยจะบอกเขาวงกตนะเนี่ยโถเขาวงกตจริงด้วยเราออกมาทางตรงนี้ใช่ไหมโอเคไปประตูไว้เออนี่ไงประตูไม่ใช่อันนี้ปะอ๋อไม่ใช่โอ้โหมันหลอกลวงใครเขาสรรหาสร้างแบบนี้วะเนี่ยโอเคปราสาทแกนี่มันเข้ายากจริงเลยโอเคทางนี้ทางตันโอเคไปทางนี้ทางนี้อ๋อทางไหนวะเนี่ยประตูนี้อ๋อก็ประตูเดียวกันนี่หว่าจะหลงทำไมเนี่ยอ๋อทางตันอีกแล้วอันนี้ทางที่เรามาโอเคเราปิดทางนี้เปิดทางนี้นี่ไงเจอละโอเคทางนี้ต่อแล้วก็มาทางนี้ใช่บอกว่าน่าใช่แหละโอ้โหตันตันตลอดเลยทางนี้ล่ะอันนี้ก็ตันอันนี้ล่ะอันนี้น่าใช่โอเคขวาโอเคได้อยู่ เดินยังไงวะเนี่ยโอเคถูกต้องเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเฮ้ยทางนู้นน่ะไปดูทางนู้นก่อนดีกว่าทางนี้เป็นบันไดขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวหลงต้องดูให้หมดก่อนโอเคเผื่อมีของโอเคไม่มีของไปต่อโอเครู้สึกไปทางนั้นได้น่าจะขึ้นทางนั้นถูกต้องแล้วไปพร้อมพร้อมพร้อมชึบชึบชึบขึ้นไปข้างบนชึบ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 โอ้เฮ้ยยักษ์ยักษ์ยักษ์อุ้ยรู้สึกเหมือนมันนอนอยู่ไอ้ปีศาจมันนอนอยู่แล้วมันมียักษ์คอยเฝ้าอยู่เนี่ยเฮ้ยต้องรีบฆ่ายักษ์ก่อนก่อนที่ปีศาจมันจะตื่นไอ้ปีศาจยักษ์ตายซะเร็ว อุ้ยอุ้ย
อ่า
โอ้ยกดซะดังเลยปีศาจยักษ์รีบตายเร็วก่อนที่มันจะตื่นก่อนที่เจ้านายแกจะตื่น
อ่า
ไอ้ไซขอบเอ้ยแต่ยักษ์ตาเดียวรีบตายเร็วก่อนที่ยักษ์กด
แต่หน้าสู้เขาลูก
เฮ้ยแฟนหน้าสู้เขาอะไรวะโอเครีบตายเร็วรีบตายเร็วก่อนที่มันจะตื่นเร็วรีบตายก่อนอุ้ยตัวนี้มันถึงจังวะทุกคนอุ้ย
โอ้ย
เออเออตายซะตายซะเร็วๆอุ้ย เออตัวนี้มันหลับลึกเว้ยหลับเสียงมันกลหรือหมูเนี่ยโอเคตายเรียบร้อยแล้วโอเครีบไปช่วยก่อนรีบขึ้นไปช่วยก่อนชุบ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 ประตูประตูประตูชุบชุบชุบโอเคโอเคโอ้ยประตูเปิดยังไงวะเนี่ยยากจังวะเฮ้ยเปิดยากเหลือเกินโอเคขึ้นทางนี้เปิดทางนี้โอเคโอ้ขนาดประตูยังขึ้นยากเลยเฮ้ยเธอเรามาช่วยแล้ว
ช่วยฉันด้วยฉันติดอยู่ที่นี่อ่ะ
อ่ะฉันฉันฉันมาช่วยแล้วไม่ต้องกลัวนะเฮ้ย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 
อ่า
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยแกแกตื่นแล้วเหรอไอ้เจ้าไอ้เจ้าปีศาจ
ใช่แล้วแหละ
เฮ้ย
แน่แกจะพาตัวประกันไปไหน
ฉันฉันจะมาช่วยแฟนฉันเว้ยแกไม่ต้องมายุ่งนะเว้ย
อืมมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกแต่ฉันมีข้อเสนอทนายสู้นายต้องสู้กับฉันและทนายชนะนายเอาตัวประกันไปเลย
ทำไม เฮ้ยจริงไหม
จริงแต่ฉัน
ได้นั้นเรามาสู้กันอ่า
โอ้โหสักคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันสร้างสนามหนึ่งเดี๋ยวฉันสร้างสนามก่อนใจเย็นๆเนี่ย
อะไรอะไร สร้างสนามเหรอเออใช่ที่นี่มันเล็กเกินไปเฮ้ย
เอ้
เฮ้ยเธอรอฉันแป๊บนึงนะฉันจะขอสู้กับไอ้เจ้าปีศาจนี่ก่อนหรือว่าเราแอบตีมันดีวะเนี่ยถ้าถ้าถ้าเราตีมันขนาดมันต่อบล็อกน่าจะโอเคนะไม่เอาดีกว่าเพื่อความยุติธรรมเราจะไม่ฆ่ามันตอนนี้รีบๆนะเว้ยเฮ้ยตกลงแกมีดาบใช่ไหมฮะฉันถามเนี่ย
ฉันมีแล้วแหละ
โอเคนั้นเรามาสู้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
นี่ฉันเอาไปคนเอาไปสามลูกแล้วถ้านายหมดก่อนนายก็แพ้ถ้าฉันหมดฉันก็แพ้
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันแอปเปิลทองทองคำนี่แอปเปิลทองคำ
อืมอืม
โอเคนั้นพร้อมแล้วเริ่มเลยเยอะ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 ฮ่าฉันไม่ใช้ฉันไม่ใช้ดาบแล้วฉันใช้ปืนเว้ยนี่แน่นี่แน่
โอเค เออ เอาแล้วนายจะมีดาบทำไมล่ะ
นี่เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยจุกก่อนจุกก่อนเฮ้ยเฮ้ยย่าย่าย่าเอาระเบิดไปกิน
หลบหลบหลบ อันนั้น บอม บอมปุ๊บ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 โอ้โอ้จะตายจะตาย
เออนี่ระเบิดไปกินเออ
โอ้โห
เอาระเบิดไปกินนี่แน่ตุ้ม
นายก็เก่งเหมือนกันนี่
แน่นอนฉันเก่งเว้ยเอาไปกินอุ้ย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 ระเบิดระเบิดระเบิดอุ้ยจุกก่อนจะวิ่งหนีก่อนอุ้ยแกไม่ระเบิดก็ไม่บอกก็นี่แน่ดำแล้วเว้ย
เคลี้ยงไปไป ไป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  เนี่ยมาสิ
มาดิ
เฮ้ยอย่า
มาดิถ้าฉันมีถ้าฉันมีปืนดีกว่านี้นะแกตายแน่ไอ้เจ้าคอยอเจ้าปีศาจอือ
reloading อ่า อ่าโอ้อย่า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 
อือ มาดิ มาดิเฮ้ยโอ้ยมันมาแล้วมาแล้วนี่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 แหละอุ้ยดาบมันโคตรแรงเลยทุกคน
ไป จะได้ ไงล่ะ
กินก่อนกินก่อนคือดาบมันก็ดาบเดียวกับเรานี่หว่าแกคงงสินะว่าดาบฉันได้มาจากไหนดาบฉันเหมือนแกใช่ไหมล่ะฮะเจ้าปีศาจ
ใช่แล้วแหละแกไปเอามาจากไหน
บ้านแกไงฉันขึ้นมาบ้านแกได้ไงแกไม่สงสัยเรื่องไงว่าทำไมฉันขึ้นมาบ้านแกได้เพราะฉันไต่กำแพงบ้านแกมาไงเจ้าบื้อเอ้ย
บ้า นี่เป็นสไปเดอร์แมนอย่างนั้นเหรอ
เออแน่นอนฉันเป็นเคยปีเตอร์พาร์เกอร์อุ้ยระเบิดระเบิดอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าแกมาปาสักกี่ลูกฉันก็หลบได้หมดแหละให้เจ้าปีศาจเอ้ยเฮ้ยชุบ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 หลบชุบหลบชุบหลบมาดิ
แกนี่เก่งจริงเลย reloading reloading
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยชุบชุบ
มาสิมาสิมาสิ
ชุบนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เฮ้ยตายสักทีเว้ยเจ้าปีศาจ เฮ้ยเราต้องช่วยแฟนเราให้ได้เลยไม่หนึ่งนะเห็นอะไรเลยเราเออเราไม่มีที่ขุดนี่หว่าอุ้ยเกือบตกด้วยโอเคเราเราไปหาที่ขุดที่บ้านเราดูอาจจะมีที่ที่เราช่วยแฟนเราก็ได้เว้ยทุกคนเจอแล้วชุบกล่องอ๋อนี่ไงโอ้ยน่าจะเป็นกล่องอาวุธของมันแน่เลยในที่ขุดมาแล้วเว้ยได้ช่วยแฟนสาวแล้วนะทุกคนเฮ้ยถือว่าดีอยู่โอเคเฮ้ย
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ฉันยังไม่ตายนี่คือร่างที่สองของฉันใส่
เฮ้ยนี่แกยังไม่ตายเนี่ย
ขอบร่างเดียวยังไงล่ะ
เฮ้ยยักษ์ตาเดียวทุกคนมันยังไม่ตายเว้ยมาดิไอ้เจ้าไซคอป
อ่าสี่ฮ่าฮ่า
เฮ้ยไอ้อีอีเอ้ยเฮ้ยแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันบอกเลยฉันเก่งเออไอ้เจ้ายักษ์ไอ้เจ้ายักษ์ไอ้เจ้ายักษ์เออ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 
อ่า อย่านะ อย่า อ่า
ตายซะเจ้ายักษ์มาดิมาดิ
ตีแกไม่โดน
ฮะเพราะแกมันกากยังไงล่ะเออเออเออต้องตีมันตกไปต้องตีมันตกไปเฮ้ยเฮ้ยย่า
อย่านะ อย่า
ตายสักทีเว้ยเฮ้ยเธอจะมาช่วยแล้วโอเคไปนึงเดี๋ยวที่ขุดก่อนเฮ้ยโอเคโอเคมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเฮ้ยชุบขุดก่อนขุดทั้งหมดเลยขุดทั้งหมดเลยขุดทั้งหมดเลยเฮ้ยเรามาช่วยเธอแล้วเธอเฮ้ยโอเคมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโอเคเฮ้ยมาช่วยแล้ว
อุ้ยขอบใจมากเลยนะ ทีนี้เราก็รอดแล้วปราสาทนี้ก็กลายเป็นของเราแล้วสิ
ถูกต้องแล้วใช่แล้วปราสาทนี้กลายเป็นของเราเราก็จะกลายเป็นคนที่รวยสุดในโลกแล้ววู้